Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าใครเคยเจอประโยคที่ว่าไม่เป็นไรหรอก หลังจากที่เราระบายความทุกข์ความโศก หรือความเครียดออกไปให้ใครคนหนึ่งฟัง และมีประโยคปลอบใจคำนี้อย่างอัตโนมัติจากผู้ฟัง คล้ายๆจบการสนทนา ด้วยความเคยชิน โดยไม่ทันได้นึกถึงความหมายของมัน เราเองก็คนหนึ่งเมื่อได้ยินแล้วบอกตรงๆว่าเสียดายเวลาที่เล่าไปทั้งหมด อยากจะเอาคืนกลับมา แล้วทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไปรบกวนเวลาและความรู้สึกของคนอื่นโดยไม่จำเป็น ฉะนั้นเราจึงมักเลือกเล่าให้คนที่เรามั่นใจว่าเขามีอารมณ์ร่วมหรือเคยมีความรู้สึกเดียวกับเรา ชอบหาคนร่วมทุกข์มากกว่าร่วมสุข เพราะเขาเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารออกไปว่าต้องการอะไรกลับมา เราแยกความหมายของคำว่าไม่เป็นไรเป็นสองใน ในหนึ่ง เมื่อได้ยินคำว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ดีขึ้น เหมือนการบอกปัดสาระสำคัญที่พูดมาทั้งหมดว่าที่เธอเล่ามาน่ะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สรุปชีวิตของเราง่ายไปหรือเปล่าว่าแท้จริงแล้วเราไม่เป็นไร คนที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆ มันจะไม่เป็นไรได้ยังไง ในเมื่อเขากำลังเป็นไรที่มันทำให้เขาไม่โอเค เขาถึงเล่าให้ฟัง เช่น ป่วยเป็นโรคร้าย สูญเสีย ล้มเหลวในชีวิต มีอะไรมากมายที่ต้องเผชิญปัญหา ไม่มีอะไรที่ผ่านไปได้ง่ายๆ เพียงแค่ไม่เป็นไร แล้วจบหัวข้อสนทนา เรามองว่ามันไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มันเป็นคำปล่อยผ่าน แล้วไม่ต้องกลับมาคุยกันเรื่องนี้อีก เพราะสักวันเธอจะหายเอง อีกในหนึ่งคือไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ข้างเธอ เป็นคำที่เราประทับใจมากกว่า ปกติไม่ค่อยได้เจอ แต่เมื่อเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้สนิทกันพิมพ์คำนี้ส่งมา เหมือนสิ่งที่เราบอกออกไป มีคนเข้าใจและพร้อม support เราเสมอเมื่อเราต้องการ หากชีวิตไม่โอเคเมื่อใดก็บอกมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือความช่วยเหลือใดๆก็ตาม ทำให้เราอยากเล่าอยากอัปเดตชีวิตให้เขาฟังมากขึ้น เวลาที่เรารับรู้เรื่องราวของใครก็ตาม เราก็จะพยายามใช้ไม่เป็นไรในที่สอง เพื่อจะมอบความรู้สึกให้แก่คนฟังว่าใจเย็นๆนะ เธอยังมีฉันช่วยคิด ช่วยแก้ปัญหา ช่วยแนะนำ หรือแม้แต่มีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับเธอ เข้าใจสิ่งที่เธอเป็นอยู่ เพราะฉันเองก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างเธอมาก่อนนะ เธอเบื่อฉันก็เบื่อ เธอร้องฉันก็ร้อง แม้ฉันจะไม่เข้าใจเธอทั้งหมด แต่ฉันก็เป็นห่วงความรู้สึกเธอเสมอ ถึงแม้บางปัญหาจะแก้ยากหรือแก้ไม่ได้แล้ว อยู่ใกล้ๆก็กอดเบาๆ หรืออยู่ไกลๆก็ส่งสารที่ทำให้รู้สึกว่า เรายังอยู่ข้างๆเขาไม่ได้หายไปไหน ไม่เป็นไรนะ ยังดีกว่าไม่เป็นไรหรอก แต่หากวันหนึ่งเราเป็นคนพูดกับตัวเองว่าเราไม่เป็นไรเสียเอง นั่นหมายความว่าเราโอเค และไม่เป็นไรจริงๆ เราผ่านมันไปได้ โดยไม่ต้องอธิบายว่าเราจะผ่านมันไปได้ยังไงค่ะ